ขอแนะนำชุดผ้าใยไม้ไผ่ยี่ห้อ Magic Wipe จำนวน 6 ผืน ผ้าอเนกประสงค์ที่ช่วยเช็ดคราบได้ดีกว่าผ้าทั่วไป ทำความสะอาดได้ง่าย ล้างคราบน้ำก็ออก มั่นใจได้ว่าไร้แบคทีเรีย โปรพิเศษ 6 ผืน 399 บาท หมดปัญหาผ้าเหม็นอับจะล้างยังไงคราบก็ไม่ออกใช้แป๊บเดียวก็ต้องโยนทิ้ง เปรียบเทียบกับผ้าไมโครไฟเบอร์ทั่วไปแล้ว ผ้า Magic Wipe สามารถทำความสะอาดคราบต่างๆ ได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นคราบซอสบนเตา คราบในไมโครเวฟ คราบฝุ่นตามมุ้งลวด หรือใช้เช็ดรถก็ได้ครับ Magic Wipe สามารถซึมซับน้ำได้เยอะกว่า ช่วยให้เช็ดคราบน้ำหกได้สะดวกไม่ต้องใช้ทิชชู่ให้เปลือง และเมื่อใช้เสร็จแล้วเพียงแค่ล้างน้ำออก เมื่อเปรียบเทียบกับผ้าทั่วไป จะเห็นได้ว่าคราบต่างๆ ออกง่ายกว่า สะอาดปลอดภัย ไม่ต้องกลัวเชื้อโรคหมักหมม ตัวใยผ้า Magic Wipe จะรวมตัวกันเมื่อโดนน้ำช่วยให้จับคราบสกปรกได้ดี และคายตัวออกเมื่อโดนน้ำทำให้ล้างทำความสะอาดง่ายสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมชุดผ้า Magic Wipe 6 ผืน ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 399 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน 2 วัน ส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ